เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft กับ เอ็น พี ซี ชาวนาที่เราตามหานะก็ผมก็มาเกือบจะถึงบ้านนั่นแหละก็ผ่านไปประมาณยี่สิบชั่วโมงกว่าๆ <laughs> กว่าจะมาถึงก็โอ้โหชิบหายไววอดก็เนี่ยเห็นไหมตรงนู้นก็จะเป็นบ้าน เอ็น พี ซี ของเรามันก็ต่อมาแล้วแหละเออแล้วก็เดินกลับมาดูว่ามันจะหายไปไหมมันไม่หายนะก็ดีก็ดี โอเคก็ อืมก็ต่อไป ต่อไปเพราะว่าเห็นว่าชาวนามันไม่เกิดเลยคือแบบ ก็สงสัยนะว่าทำไมมันไม่เกิดวะเออนั่นแหละสงสัยมากโอเคแล้วก็ ปุ่ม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  ทำไงดีวะเนี่ยเออ แป๊บนึงนะ อืมทำไงดีวะ ผมกลัวมันตกไปแล้วมันตายอ่ะเข้าใจปะคือแบบ คือกลัวมันแบบพุ่งลงไปแล้วแบบมันมันแอ้แอ้แอ้เหมือนตอนนั้นอ่ะเหมือนตอน part นู้นอ่ะที่แบบมันตายนะก็ ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยแล้วก็จะทำอย่างนี้เอออย่างนี้แหละอ่ะ ปั๊บเตะเสร็จ แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บโอเค โอ้โหแป๊บเดียวค่ำอีกแล้ว มึงค่ำอีกแล้วเหรอคือแบบผมกว่าจะมาถึงก็ <laughs> หลายคืนอยู่นะก็บอกตรงว่าหลายคืนมากเออ ก็ เรามีทรัพยากรรางรถไฟที่จำกัดนะเราก็ทำรวดเดียวก็ไม่ได้เออนั่นแหละ เออช่างมันละกันเออไปไปไปชิวๆไปโอ้โหมึงจะเลี้ยวทำไมเนี่ยเออ เออรางรถไฟมีไปเย่เดเดเดโอเคไป ไปไปเถอะกูขอล็อกไปเถอะไหวละไปไปเออไปเย่ เสร็จแล้วเราจะไปดูมันนะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวกูวิ่งทางลัดเลยเดี๋ยววิ่งไม่ทันมัน เนี่ยโอ้โห ไปไป เนี่ย ยัง อืมเดี๋ยว pickaxe โอเค ปุ๊บเออหยุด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  มันไม่หยุดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงวิ่งไปทางนี้เอ้ยกูบังมึงอยู่เดี๋ยวเว้ย เอ้ย โอ้โหเออวิ่งไปเออโอเคสบายเดี๋ยวเดี๋ยว อืมผมว่าจะทำยังไงดีวะ อืม วิ่งไปแล้วก็จะตีปุ๊บเด้หยุดโอ้โหโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเคแล้วก็ดันมันลงไปนะดันมันลงไปเฮ้ยลงไปลงไป ลงไปลงไปเถอะลงไปเถอะ โอเคดีมากเนี่ยเราจะมีสมาชิกใหม่แล้ว เออต่อมาเราก็จะทำอย่างนี้ ปั๊บ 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 ปั๊บเดสมาชิกใหม่ของเรา โอ้โหดีใจด้วยเว้ย มาต่อมาเราก็จะทำอย่างนี้ให้มันนะก็ให้มันเก็บเกี่ยวพืชผักเราไป นาย เออดีมาก เดี๋ยวปะมันก็จะมีพืชผักอะไรของมันเดี๋ยว แค่นี้นะ เฮ้ยไม่คิดจะปลูกหน่อยแหละ นี่อะไรชาวนาอีกแล้วเอา ชาวนากูมีกี่คนเนี่ย อ๋อนี่นักธนูอ๋อ โอเคชาวนาไป นายปลูกข้าวด้วยนะ เอา กูงงอ๋อนี่นี่ปลูกแล้วปลูกแล้วปลูกแล้ว อ๋อมันมัวแบบกับเราละมั้งเห็นปะ เออดีดีดีโอ้โหดีมาก นายปลูกข้าวให้คนอื่นทำขนมปังไปโอเคนายดีมาก อ่าอ่ะแล้วก็มีคนมาทำทำนงทำนาให้แล้วนะเออก็สบายใจละอ่ะก็ โอ้โห หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราแม่งแบบหืมยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ <laughs> มีทั้งโกเลมเออโกเลมนี่ผมไม่ได้สร้างขึ้นมานะมันเกิดมาเองนะเออ ก็งงๆทำไมมันเกิดวะกูก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ดีเราไม่ต้องเสียทรัพยากรเยอะเดี๋ยวเราก็ตีรางรถไฟตรงนี้ก่อนเออมันจะได้ไม่รกนะเออนั่นแหละเดี๋ยว กูนอนแม่งกลางทุ่งนี่แหละเออกลางกลางทุ่งมหาสารคามเลยวันนี้เออ ตื่นมาซอมบี้ก็เบบี้โอ้โหซอมบี้ไฟไหม้ คือผมทำซะจนแบบ pickaxe เพชรแบบผมพังไปเลยเออคือแบบเนี้ยตีเงี้ยไปเรื่อยอ่ะ มันนานมากเลยนะเออที่ผมกว่าจะมาถึงก็ เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงเออกับ part นี้ก็จะไม่ทำนานเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่าเหนื่อยเออเหนื่อยจริงบอกตรงเหนื่อยจริงอะไรจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องปิ้งย่าง โอเคเห็นเตาปุ๊บเรื่องปิ้งย่างเลยกู หิว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวไม่คิดจะตายหน่อยเลย เออดีมากออกมา นี่เราแอบครับแอบ ให้มันโดนไปเฮ้ยเด้เรานักโจ๊กรู้จักหรือไงเรานักโจ๊กนะเว้ยเอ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 ้ย ไอ้ที่มันแบบโอ้โหมันฉลาดด้วยพวกเนี้ย ช่วงนี้ฉลาดนะเราเนี่ย อืมไปไป อะไรอะไรอะไร ระบงระเบิดอะไรไร้สาระระบงระเบิดอะไรไร้สาระไร้สาระไม่ลงไร้สาระแถวนี้อย่า อย่ามาระเบิดแถวบ้านเราเราไม่อยากบ้านเราเป็นหลุมกว่านี้ มึงจะร้องทำไมเนี่ยฮะมึงไม่กัดกูหรอกตอนเช้าโอ้โหกูรู้อยู่ จะร้องให้กลัวทำไมวะเอ๊ะ ปอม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  โอ้โหตีนานมาก อะไรนักโอ้โหไฟไหม้ติดอีกกูโอ้โอ้ โอ้ช่างมันละกันไฟไหม้แป๊บเดียวคือถ้าซอมบี้มันตัวที่ไฟไหม้มากัดเรานะมันเราจะไฟไหม้ไปด้วยนะแต่แบบ มันก็ไม่ได้นานอะไรหรอกมันแป๊บเดียวเองเออเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากมันไม่เหมือนแบบเราตกลาวาเออเราตกลาวานี่ไฟไหม้นานนะเออนั่นแหละมีสิทธิ์ตายได้เออเฮ้อโอ้โหไก่กูไปจากหกสิบ เหลืออยู่เหลืออยู่เจ็ดอัน <laughs> โอ้โหสุดยอดอืม แต่ผมต้องไปเอาทรัพยากรที่อยู่หมู่บ้านนะเพราะว่าผมไปขุดเหล็กมาได้เยอะมากเออนั่นแหละแล้วก็ต้มทิ้งไว้ เออเดี๋ยวต้องรีบกลับไปเอาละเออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวเอารางรถไฟเราไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บให้หมดก่อนนะ โว้บื้อดุมปุ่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 มเฮ้ย เรามีเกษตรกรแล้วเราทำไงดีวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหกลัวตก ใครมาทำไว้วะ กูเปล่าวะ โอ้โห อ่ะ ปิดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเพิ่ง เราไม่รีบ โอเค เดี๋ยวค่อยขยายก็ได้ ขยายวันหลังก็ได้ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยละกู เออ อืมฮึฮึฮึ ไอ้นายทำไมมันไม่ค่อยจะปลูกอะไรเลยวะ ชาวนานายทำไมไม่ปลูกเลยนายเอ้ย ชาวนามันไม่ปลูกเลยวะ เอาไงกับมันดีวะเนี่ย อันนี้ชาวนาปะวะ นี่ชาวนานะคโน ชาวนาโอเคมาได้ ปลูกสักหน่อยก็ได้ โอ้โห ให้มัน ปุ๊บ โอเค ไปปลูก เย่ ดีมาก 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 เออ เออ ดีมาก โอ้โห แบบนายต้องรู้หน้าที่นายหน่อยดิ นายเป็นชาวนานายต้องแบบ ทำให้มันดีเลยเดี๋ยว โอ้โห เราสาหวังในตัวนาย <laughs> หวังอะไรในตัวมันวะ ฮะ ปุ่มปุ่มดูปุ่มปุ่มน่ะทำไมแครอท เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันชอบติดจังวะ เอ๊ะ ติดทำไมนักหนอ โอเค ลำเลียงไป โอ้โห แตงโมโคตรเยอะ เราก็จะเอาของเรามาเก็บนะจ๊ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันมันไม่มี เดี๋ยวไม่มีจะใช้ โอเค ก็เอารางรถไฟเก็บก่อน แล้วก็พวกแร่เอาไว้ข้างล่าง เออ แล้วก็นี่ ไอ้เงี้ยเก็บไปเลยเนี่ย แล้วก็เหล็ก เออ เหล็กเราก็เยอะใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ไม้ เออ ตัวครับเก็บไว้ แล้วก็แผนที่เก็บไว้ เออบล็อก พวกบล็อกพวกเนี้ย เออ ไร้สาระ เออ เก็บไป เดี๋ยวนี้มันเกี่ยวอะไรเนี่ย อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับบล็อกเลย โอเค ก็ ตรงนี้ ตรงนี้ ปั๊บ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 เด เก็บไปให้หมด อย่าให้เหลือ บางทีผมก็เก็บมั่วๆนะ เพราะว่าขี้เกียจไปจัดของมันนะ เออ นั่นแหละ ความขี้เกียจมันทำให้คนมักง่ายอย่างนี้เลย <laughs> โอ้ย อ่า ใส่เข้าไป โอเค จะหมดละ อ่า เดี๋ยวผมจะไปเอา อืม เอาพวกเหล็ก พวกอะไรอยู่หมู่บ้านก่อนนะ เออ มันจะ อื้อหือ อื้อหือ คือตอนนี้บอกตรงว่า โอ้โห ทั้งอาหารทั้งอะไรเยอะมาก เออ คือแบบ ทรัพยากรเราแม่งแบบมีแทบไม่จำกัดตอนนี้ เออ อื้อหือ ข้าวแป๊บเดียวก็เกิด แหม สุดยอด ผมว่าผมต้องขยายหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วเนี่ย เพราะว่ามัน มันต้องเพิ่มอีกแน่ๆ เออ เดี๋ยวมันจะล้นนะ โอ้โห นายไม่คิดจะปลูกเพิ่มเลยเหรอ โอเคนะ โอ้ farmer กูไม่โคตรขี้เกียจเลยชิบหาย กูไปเอามาสักไกล ไม่โคตรทำให้ผิดหวังเลย อ่ะช่างมันละกัน เราไปดูที่หมู่บ้านก่อนว่ามันมีหมู่บ้านมีอะไรไหม คือที่ผมเอาฝาเอ้ย ที่ผมเอา farmer มานะ เพราะว่า เผื่อมันจะไอเนี่ยเผื่อมันจะแบบมีลูกกันแล้วแบบมี farmer อีกตัวออกมานะเออนั่นแหละสิ่งสิ่งที่ผมหวังไว้นะ เฮ้ยมีเหมืองตรงนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเหมืองลึกปะโอ้โหเหมืองใหญ่ใช้ได้ อะไรอะไร creeper อะไร creeper อะไรตูมไป เหมืองโอ้โหเหมืองใหญ่ว่ะเหมืองใหญ่ว่ะเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา วันนี้ขาดแคลนเหล็กก่อนเดี๋ยวค่อยมา เออตอนนี้เรายังไม่ขาดแคลนเราก็กลับไปเอาก่อน ตรงนี้ก็มีเหมือง คือเหมืองแถวนี้มันเยอะเว้ยแต่เป็นเหมืองที่เรายังไม่เคยลงเว้ยก็ดีก็ดีก็แบบ เราจะได้มาเก็บทรัพยากรได้นะจ๊ะอือฮึ อือฮึ ปัมเปอร์ดอมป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 อมก็จะ ไม่ <laughs> มีม้าแล้วแบบโอ้โห ม้ามึง <laughs> โคตรโง่เลยเห็นปะคือแบบม้าแม่งโอ้โห ใครแม่งเจอประสบการณ์ม้าโง่ๆแบบนี้มั้งวะ ไอ้ <laughs> เหี้ย ครั้งที่แล้วก็โดนลาวาฆ่าครั้งนี้แม่งเป็นวิ่งชนไอเนี่ยกระบองเพชรตาย โอ้โหไอ้ม้าโง่แกทำให้ฉันดูแย่ อันนั้นมันหมาโง่ไม่ใช่เหรอวะ อ่ะก็พีระมิด คือบอกตรงว่าพีระมิดนี้อย่าเข้าไปนะเพราะว่า monster มันเยอะมากเออนั่นแหละ ต้องใส่เอฟเฟกต์ไปหน่อยไหมปั๊มไปปั๊มปั๊มปั๊มเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ทำไมว่าเรามีอยู่แล้วในเอฟเฟกต์เออเรามีแบบเป็นเพลงเอฟเฟกต์อยู่แล้วไม่ต้องไปใส่นะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราพลาดตรงนี้ได้ไงโอ้โห นี่ตีไป คือมันจะมีบางบางที่นะที่ผมพลาดนะเออพลาดแบบต่อรางรถไฟแล้วแบบลืมตีอะไรเงี้ย คือแบบคนมันรีบอะอะไรมากอืมจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลหรอกแต่แบบรางรถไฟเรามันมีน้อยอะเออจริงๆผมว่าจะทำรางรถไฟเพิ่มแหละแต่แบบ อันไหนๆก็ไปครึ่งทางแล้วขี้เกียจเดินกลับมาอะไรเงี้ยไงเออนั่นแหละ ปมเบอร์ดมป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 ุ่มปู พวกนายขาดชาวนาพวกนายอยู่ได้ไหมนี่ดู เนี่ยแล้วก็มีเออเนี่ยเนี่ยผมทำเนี่ยเห็นปะโอ้โหเหล็กโคตรเยอะ เนี่ย โอเคตอนนี้เราเวลสิบเก้าละ อืมเอาเอาไปอย่างที่ที่เราต้องการพอนะเออเนี่ยไอ้ที่หายากพอ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย ดังนั้นก็ไม่ต้องเอาละเออเอาไว้นี่แหละ ให้ชาวนามันให้พวกชาวบ้านมันใช้ไป นี่เก็บเก็บไอ้ยังไม่เก็บอีกอืมเก็บหน่อยก็ได้ โอเค ก็ทำอะไรดีวะ ทำช่วงทำอะไรดี ทำอะไรดีวะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปก่อน <laughs> วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้แหละไม่ต้องทำอะไรหรอกวันนี้เออ ก็ช่วงนี้ก็ลงน้อยคลิปมากบอกตรงว่าน้อยเออบางวันก็ไม่มีมินิเกมบางวันก็มีนะเออบางวันก็ไม่มีเอาชีวิตรอดก็ ก็ต้องทนไปหน่อยนะเพราะช่วงนี้ผมไม่ งานหนักเออตอนนี้มันยิ่งกะดึกด้วยคือแบบทำตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันหกโมงเอ้ยยันเจ็ดโมงเช้าเออบอกตรง <laughs> กูกลับมาเนี่ยกูนอนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันเนี่ยบ่ายสามเออมีเวลาทำแค่สามชั่วโมงก็ต้องกลับต้องทำต้อง หกโมงก็ต้องไปทำงานอีกโอ้โหกูแบบ อือหือเอาเอาอะไรมากเอาอะไรมากเราเราแบบขยันนะเออเข้างานใหม่ก็อย่างเงี้ย <laughs> ขยันแต่แบบหลังๆมาเนี่ยกูจะไม่ค่อยไปมึงเชื่อกูดิ ก็อย่าพยายามอย่าทำอย่างนั้นนะมันจะเสียแต้มของเรานะเออมันจะเสียแต้มที่แบบเราทำมานะจะก็อย่าไปทำอย่างนั้นคือแบบไปแม่งไปไปทุกวันเออไปแล้วได้เงินน่ะคิดอะไรมากวะเนาะเออไปแล้วได้เงินเนาะ เออแถมแบบ นานๆทีแล้วขอหยุดบ้างแบบสองวันสามวันเงี้ยเออเอาไว้ไปเที่ยวเออเอออะไรเงี้ยเออนั่นแหละถ้าเราแบบไปทุกวันเงี้ยแต่ถ้าเราแบบไปบ้างหยุดบ้าง <laughs> คือเครดิตหยุดมันจะไม่มีเว้ยบอกตรงแบบเจ้านายเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยหยุดบ่อยแล้วไม่ต้องไม่ต้องหยุดแล้วเนี่ยเอออะไรเงี้ยเออ นั่นแหละก็ อย่าหยุดอย่าหยุดไปเรียนเหมือนกันพยายามอย่าหยุดเออเพราะว่าถ้าเราหยุดไปวันหนึ่งเว้ยเพื่อนแม่งจะนำไปหนึ่งครั้งเว้ยแบบนำไปหนึ่งวันเงี้ยแบบ เราเรารู้แบบสมมติ ทุกวันเงี้ยเออครูแม่งไม่สอนป่ะเราหยุดปุ๊บแม่งสอนอย่างเงี้ย <laughs> คือบอกตรงว่าโคตรเสียเปรียบเลยด้วย <laughs> เออโคตรเสียเปรียบเลยคือแบบอือหือครู ผมหยุดไปตั้งนานไอ้ยผมมาตั้งนานทำไมครูไม่สอน ทำไมผมหยุดไปแค่วันเดียวครูสอน <laughs> คือแบบวันต่อมาแม่งสอบแกเราแม่งไม่รู้เรื่องแต่เพื่อนแม่งรู้หมดอ่ะไอคนที่มาเออมันจะเสียเปรียบมากเออพยายามไปทุกวัน อืม ไปเรียนนี่โคตร โคตรจะชิลเลยนะเว้ยนั่งอ่ะนั่งเรียนอ่ะเออแม่งผมไปทำงานแม่งผมยืนทำงานทั้งวัน ไอ้เหี้ยโคตรทรมานเออ คือแบบใครที่คิดว่าแบบเฮ้ยเรียนแม่งลำบากกว่าแบบไปทำงานดีกว่าได้เงินอย่างเงี้ยว่าเรียนน่ะดีกว่าเว้ยเรียนแม่งสนุกกว่าเว้ยเยอะมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยผมไปนี่แบบ จริงๆว่ะกะจะไปกับเพื่อนนะเว้ยไปอยู่กับเพื่อนเอ้ยเพื่อนเราคุยกันทุกทั้งวันอะไรงี้เออพอไปจริงๆเถอะไอสัตว์กูอยู่คนละตึกกับแม่งเลย <laughs> โอ้โหชิบหายเพื่อน เราจะเจอกันได้แค่โรงอาหารเท่านั้นแหละที่ได้คุยกัน <laughs> โอ้ยโคตรเซ็งเลยจริงๆได้เจอกันแค่ตอนเที่ยงเท่านั้นแหละกับเวลาพัก อืม ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือแบบไปทำงานกับเพื่อนเงี้ยคือแบบเฮ้ยเพื่อนเราเจอกันทุกวันอะไรงี้ไม่ใช่ไอสัตว์พอไปทำงานจริงๆไอ้เชี่ยกูอยู่คนละโรงแม่งอยู่โคตรไกลไอสัตว์กูขี้เกียจเดินไปหาแม่งก็ไม่เดินหรอกไอสัตว์ เออไม่เดินไปหรอก คือเรามันสไตล์ขี้เกียจอยู่แล้วไง เอ็น พี ซี มันทำไมวะ งงกับ เอ็น พี ซี มากผมว่าผมต้องเอา ผมว่ามันน่าจะปลูกแค่เท่าที่จำเป็นละมั้งเดี๋ยวผมลองโอ้โห ข้าวกูโตไวจังวะ เออเดี๋ยวไม่มีไม่มี ผมจะลองเอาโอ้โห จะลองเอาแบบต้นกล้าไปให้มันสักประมาณสองร้อยต้นนะเผื่อมันจะปลูก เออเผื่อมันจะปลูกให้เราแบบสักทุกต้นอะไรงี้เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊มไปปั๊มปั๊มปั๊มได้ไปลง เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยเห็นปะคืออยู่มันชอบไปทำงานเองอ่ะคือผมงงมากนะเออนั่นแหละ ก็ไม่รู้เป็นไร <laughs> ทำไมแม่งไม่ทำงานวะ อืม เฮ้ยทำงานเปล่า เนี่ยเห็นปะ เราก็ต้องติดตรงนี้โอเค อ่าช่างมันแล้วกัน ปูปูปูปุ่มปุ่มปุ่มเนี่ยมันก็จะมีบั๊กหน่อยนึงนะบั๊กติดตรงนี้นะเออ ก็อย่าไปใส่ใจมันมาก โอ้โห นี่อ่ะกูขึ้นไปหน่อยก็ได้อ่ะ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกเพราะว่าอืม Minecraft มันเป็นเกมที่แบบลงมือทำนะไม่ต้องแบบรออะไรให้มากเออถ้าเราไม่ลงมือทำตั้งแต่แรกอะอะไรมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละนี่ โอ้โหทำไมกูแบบ สอนคนนะวันนี้ <laughs> กูไปเอาความมั่นใจในการสอนคนมาจากไหน โอ้โหดูดูดูเห็นปะ มันก็จะมีพวกแบบติดอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้บั๊กหรอกมันติดนะเออ คือแบบมันเป็นข้อเสียของ ทำฟาร์มแบบอย่างนี้นะเออนั่นแหละมันจะติดเป็นบางครั้ง บางครั้งนะขอเน้นว่าบางครั้งเพราะว่าเห็นปะก็แค่ไม่กี่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเออไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ ประมาณกี่อันเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยมันขึ้นยากจังวะ ขึ้นยากชิบหายโอเคเห็นปะโอ้โหเดี๋ยวหกสิบต้นแป๊บนึงเยอะขนาดนี้เลย ไม่น่าถึงหกสิบต้นหรอกผมว่าเออ นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันแยกหรือไง เออโอเคก็เอาให้มันสักแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคไว้อย่างนี้ก่อนนะ เราไม่ต้องไปเลบมัน คือไม่อยากจะร้องเพลงนะเพราะว่า มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะเออคือแบบแค่กูร้องแบบโง่ๆอย่างงี้ <laughs> ยังติดลิขสิทธิ์ได้เลยชิบหาย เออชาวนาเราหายไปไหน เฮ้ยชาวนานายจะอู้เหรอ โอ้โหมึงโคตรอู้เลยชาวนาเอ้ย ชาวนาแม่งอู้ชิบหายเลยบอกตรง ไปเก็บไป มันไม่ยอมเก็บอ่ะดูดิโคตรยิง ไป ทำไมนายไม่เก็บโอเคมันเก็บได้ทีละน้อยแล้วมั้งลองดูลองดูใหม่ลองดูใหม่เผื่อมันเก็บเพิ่ม เผื่อมันเก็บเพิ่มเก็บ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  มันน่าจะเก็บได้แค่นั้นแหละผมว่า เออลองเอาโยนให้นักธนูดูดินักธนูเผื่อมันเก็บ ธนูธนูจ๋านายธนูใช่ไหม เคชนาธนู อืม มันเก็บว่ะ อ่ะมันเก็บแล้วทำไงต่อ แค่นี้นะ เก็บไม่ทำเลยเหรอ นาย ปลูกให้เราหน่อยดิ โอ้โหเข้าบ้านหมดชิบหายโอ้โคตรขี้เกียจเลยบอกตรง กูไปดันด้นเอามาสักไกลเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคก็อ่ะ สำหรับ part นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็เออมีชาวนาปลูกแล้วกันเอออย่างน้อย มึงมาปลูกให้กูก่อนกูจะถ่ายรูปมา โคตรขี้เกียจเลยไปถ่ายรูปเอ้ยไปปลูกให้กูก่อนนะนะขอร้องนะไหว้ละนะนาย เราไหว้นายละไปเถอะ ไปไปเถอะ เปิดประตูให้ด้วยอ่ะ ไป yes yes ไป yes no โอเคไปไป yeah ไป ไปเถอะเออโอเควิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเน่เดี๋ยวโชว์โชว์หนึ่งทีโชว์หนึ่งทีเน่โอเค โอ้โห นี่ เก็บดิเฮ้ยโอ้โหช่องเต็มเลยอ่ะแกช่องเต็มช่องเต็มอ่ะช่องเต็มปุ๊บตีให้อ่ะปลูกไหม ไม่ปลูกไหนแหละ ไม่ปลูกไหนแหละ มันไม่ปลูก <laughs> โอ้ย คือชาวนาแม่งคนไร้ประโยชน์เลยบอกตรง ดูไม่ปงไม่ปลูกไม่อะไรทั้งนั้นแหละเออคือแบบ กูขี้เกียจครับบอกตรง <laughs> มันคงบอกว่ากูจะปลูกให้มึงทำไมวะ กูขี้เกียจเว้ยอะไรอย่างงี้ไงมันน่าจะพูดอย่างงี้บ้างโอเคอย่างน้อยเราก็ถ่ายรูปไปแล้วช่างมันแล้วกัน โอ้ยสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ใครที่ชอบจริงๆก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณที่รับชมกันทุกคนนะครับบ๊ายบายสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ